สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้า ผมจะพาทุกคนมาดูช็อป Gizmo ที่ผมเนี่ยพูดไปในหลาย ๆ คลิปแล้ว
Gizmo shop เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น3
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น3เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น3
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 3 ได้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันอยู่ตรงไหน ไปเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Gizmo Shop ชั้น 3 เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าข้างใน นอกจากจะมี gadget ดีๆแล้วเนี่ย ทาง Gizmo เราเนี่ยมีอะไร ขายหรือว่ามีอะไรบริการเราบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณหมวยนะครับ คุณหมวยเนี่ยดูแลร้านประจำสาขา Gizmo Shop เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณหมวยจะมาบอกนะครับผมว่าที่นี่เนี่ยมีบริการหรือว่ามีอะไรขายบ้างนะครับ
ค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของ Gizmo เซ็นทรัลปิ่นเกล้าของเราอะค่ะ จะมีเกี่ยวกับการรับติดฟิล์ม แล้วก็ใช่ ในส่วนของฟิล์มเราอะค่ะ จะมีเป็น iOS แล้วก็ Android มีทั้งฟิล์มกระจก ฟิล์มด้าน ฟิล์มใส หรือว่าจะเป็นในส่วนของ hydrogel แล้วก็ UV ทางเราก็รับติดด้วยค่ะ นอกจากฟิล์มแล้วทางเรายังมีในส่วนของเคส iPad แล้วก็เคส iPhone เคส Android ต่างๆ ค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเคสโน้ตบุ๊ก แท็บเล็ตทุกรุ่นเลย ทางเราก็มีอีกด้วยค่ะใช่
ก็คือมีติดฟิล์มทุกรุ่นทุกแบบ นอกจากติดฟิล์มแล้วลูกค้าสามารถซื้อเคสได้ด้วย ก็มีทุกรุ่นทุกแบบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้ มีทุกอย่างเลยจริงๆนะครับที่นี่ แล้วนอกจากเคสแล้วก็รับติดฟิล์มแล้วเนี่ย ที่นี่มีอะไรอีกบ้าง
ค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของสินค้าของทาง Gizmo ของเรานะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับสายชาร์จค่ะ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับหูฟังของเรา ซึ่งทางเรานะคะมีรับประกัน 6 เดือนถึง 1 ปีเลย หากลูกค้าค่ะซื้อสินค้าไปแล้ว ทดลองแล้วมันไม่ติดแบบนี้สามารถนำมาเปลี่ยนได้ โดยเอาในส่วนของกล่องกับตัวใบเสร็จอะค่ะ มายื่นให้เราได้เลย ทางเราจะเปลี่ยนให้แล้วก็ทดลองให้ลูกค้าไปใช้ก่อน ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าเป็นในส่วนของ car holder ทางเราก็มีอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของสินค้าอื่นๆ ทางเรายังมีเกี่ยวกับ สินค้าของทางมินิแคร์อีกด้วย ซึ่งเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันตนเองค่ะ เป็นในส่วนของแมสและก็เจลแอลกอฮอล์ซึ่งแมสของเราอะค่ะ มีทั้ง 3 ชั้นถึง 5 ชั้นเลย
ว้าว สุดยอดครับผมก็อย่างที่บอกทาง Gizmo Shop มีทุกอย่างจริงๆ และอย่างนี้นี่ถ้าเพื่อนๆทางบ้านสนใจที่จะเข้ามาชมที่ Gizmo Shop นะครับที่นี่ตั้งอยู่ส่วนไหนของเซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้าแล้วก็เปิดปิดกี่โมงครับ
ค่ะ ถ้าเวลาเปิดของเราอะค่ะ จะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่ะ ซึ่งพิกัดง่ายๆนะคะ มองเห็นเป็นในส่วนของ Samsung แล้วก็มิสเตอร์โดนัทถ้าลูกค้าเดินตรงขึ้นมาชั้น 3 เห็นร้านของเราอย่างแน่นอน เพราะว่าจะมีพี่พนักงานใส่เสื้อสีเขียว คอยบริการอย่างน่ารักน่ารักเลยค่ะ ใช่
ได้ยินแล้วนะครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถเดินขึ้นมาจากทางบันไดแล้วก็เจอช็อป Gizmo ใหญ่ๆ ตรงนี้ได้เลย
และเตรียมตัวให้พร้อมนะครับสำหรับ Gizmo สาขาที่ 2 ที่จะเปิดในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าพระราม 2 ยังไงก็อย่าลืมแวะมาเจอกันได้นะครับ
ก่อนจากกันไปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาด gadget ดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกับ Gizmo Gadget ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ราคาสบายกระเป๋าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย